เคยมองเห็นเลยตั้งแต่แก
เดี๋ยวถามเลยนะอย่าลืมนะ
ฉันจะมาเห็นตอนอยู่ใกล้ๆ
เหนื่อยวะ
รอนานมาก
มีแกงทำไมมาช้าไหนบอก9 โมงไง
โม
นั่นไงแล้วลงกี่โมงอ่ะอย่างเงี้ย
เลื่อนไม่ได้ตื่นสายใช่ปะ
แล้วอย่างเงี้ยลงกี่โมงครับ
ลงประมาณเที่ยงครับ
เที่ยงนะ
กลับคอนโดก่อนเหรอคะ
ครับ
ต้องมาแต่งตัวปะ
แล้วเดี๋ยวไปงานกี่โมงอ่ะแก
เดี๋ยวไปงานตอนเย็นฮะตอนเย็นเลยฮะ
อืม มาแก้วยังมา แกงเดี๋ยวขอรูปนึงก่อน
อุ้ยโทษค่ะ
ขอรูปนึงก่อนขอรูปนึง
ได้ครับได้ครับ
ทำไมวันนี้ชิว
อุ้ยโทษ
ทำไมวันนี้ดูชิว
ครับ
ถามกลับคอนโดก่อน ลงล็อบบี้ถามแล้วลงใช่ไหม ถามอีกดิอ่ะถาม
แกงขอรูปนึงแกงยืนตรงนี้ก่อนขอรูปนึง
อยู่ตรงนี้ก่อน
ระหว่าง หนึ่งสองสามโอเคครับ
ฟิตเนสอย่างเดียวใช่ไหมคอนโดก่อนใช่ปะ
นึกว่า เปลี่ยนอีกแล้วเนี่ยนึกว่าไม่ได้มาอีกแล้ว
ตกใจเลย
เดี๋ยว
แกที่ห้างจะฟิตเนสป่ะ
จริงเหรอ ไปไหนนะ ไปห้างกันเหรอ
ไม่รู้ว่าเห็นเมื่อวานเขาบอกว่ามีตอน7 โมง
ไปไหนนะ
ไม่รู้ว่าไปทำอะไรแต่ว่าเขาบอกว่าเขามี7
แกงที่ซ้อมเต้นวันนั้นงานอะไรอ่ะ วันนั้นที่ซ้อมเต้นงานอะไรคะแกง แกงวันนั้นที่ซ้อมเต้นงานอะไร
อ๋อบ่าย
วันนั้นที่ซ้อมเต้นงานอะไรอ่ะ อย่าปิดผ้า แกงกิน
บ๊ายบาย
แกงกินด้วยไหม แกงกินด้วย ยังหิว แม่พอเห็นทุกคนบอกว่าเฮ้ย
บ๊ายบาย
แม่งตื่นแม่เลยอ่ะ
คือไม่เคยมอง